สวัสดีค่ะ เจ เค โนพามาชมบ้านติดทะเลติดหาดพยูนเลยนะคะ บรรยากาศดีๆ วิวทะเลเลยค่ะทุกท่าน อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะทุกท่าน บ้านสวยบนเนินหาดพยูนนะคะ ห่างหาดเพียงแค่ เจ็ดสิบ เมตรค่ะ ด้านหน้าติดถนนพยูนค่ะ มองเห็นวิวทะเลเลยนะคะ มีลมเย็นๆพัดสบายๆค่ะ เห็นวิวรอบๆด้วยนะคะ บ้านเนื้อที่ ยี่สิบแปด ตารางวาค่ะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด เจ็ด หลัง หรือจะซื้อทีเดียวทั้งหมดเลยก็ได้ทั้ง เจ็ด หลังนะคะ ก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ โฉนดครุฑแดงค่ะ พร้อมโอนได้เลย ตึก สอง ชั้นครึ่งนะคะ มีห้องใต้ดิน มีพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะคะ ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ ราคาหลังละ สองล้านแปดแสนบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าซื้อหมดทั้ง เจ็ด หลังนะคะ ได้ราคาพิเศษไปเลยค่ะทุกท่าน ในราคา สิบห้า ล้านบาทนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ อยู่พื้นที่ที่ทำเลดีมากๆนะคะ อยู่ใกล้สนามบินค่ะ เดินทางไปพัทยาก็สะดวกสบาย จะซื้อไว้สำหรับทำเป็นบ้านพักต่างอากาศ หรือจะเปิดเป็นรีสอร์ทปล่อยเช่าก็ได้นะคะ ทำเลดีๆค่ะ สาธารณูปโภคครบๆนะคะ ร้านอาหารเทศบาล โรงเรียน โรงพยาบาล ตลาด และห้างสรรพสินค้านะคะ อยู่ใกล้ๆหมดเลยค่ะทุกท่าน บ้านสวยๆด้วยนะคะ อยู่ที่ถนนพยูน อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะคะ ท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของบ้านสวยๆวิวดีๆแบบนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้ในคลิปนี้ด้วยนะคะ และใต้คลิปก็จะมีรายละเอียดไว้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อกันได้โดยตรงเลยค่ะทุกท่าน สำหรับวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ